Hyaluronic acid นะคะที่สามารถกักเก็บน้ำภายใต้ผิวได้มากกว่า สองพัน เท่านั่นเอง นี่คือความมหัศจรรย์ของผิวนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ แค่ผิวเราขาดความชุ่มชื้นนะคะ ปัญหาของผิวมันตามมาอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ ปัจจัยที่ทำให้ผิวสูญเสียน้ำเนี่ยมาจากอะไรบ้าง นอกเหนือจากมลภาวะนะคะ อายุที่เพิ่มมากขึ้นถูกต้องไหมคะ มีท่านใดหยุดเวลาได้ อุ้ยตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันยังเฟรชชี่ ฉันยังดูอ่อนเยาว์เข้าข้างตัวเองแบบไม่ได้ถามความคิดเห็นคนอื่น มีไหม มีไหมเอออายุเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไหมคะ นะ อายุเพิ่มมากขึ้นทุกปี โอกาสที่ผิวจะสูญเสียความชุ่มชื้นก็เกิดขึ้นได้ตลอด อากาศที่แห้ง นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ อากาศเป็นไงคะ บางคนรู้สึกร้อน บางคนรู้สึกเย็นนะคะ ขึ้นอยู่กับภาวะร่างกายแล้วค่ะ สมดุลไม่ค่อยดี แต่ถามว่าอากาศเย็นสูญเสียน้ำไหม สูญเสียน้ำนะ คุณอยู่ในห้อง air condition นะคะ คุณก็สูญเสียน้ำ หรือแม้กระทั่งบ้านเราเนี่ย อากาศแบบหนาวคงไม่มีนะ เราเรียกอากาศเย็นแล้วกันเนาะ จะพบไหมเนี่ยปีนี้ เราจะพบช่วงไหนคะที่รู้สึกอากาศเย็น
ฝนตกนี่ไงคะ
อ่า ประมาณเดือนธันวา มกราคมอะไรประมาณเนี้ยนะคะ พวกเนี้ยจะเป็นช่วงอากาศแห้งนะคะ ก็จะทำให้ผิวสูญเสียความชุ่มชื้นได้ หรือแม้กระทั่งอากาศร้อนค่ะ ท่านใดเป็นนักกีฬาบ้างคะในห้องนี้ มีไหมคะ เป็นนะ โอ้โห ดูกำยำมากๆเลย ซิกแพคมีไหมเอ่ยนะคะ ท่านที่ออกกำลังกายกลางแจ้งอยู่เป็นประจำนะคะ ถ้าออกกำลังกายกลางแจ้งเจออะไรคะ แสงแดด ท่านคิดว่าแสงแดดเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ผิวสูญเสียน้ำไหม
ใช่
อืม ใครบอกว่าอยู่กลางแจ้งผิวไม่เสียน้ำ เดี๋ยวถ้าไม่เชื่อนะคะ ลองดูนะ พรุ่งนี้ว่างไหมตอนเที่ยงนะคะ ไปหาสนามอะไรที่มันแบบว่าไม่มีหลังคาปิดนะ แล้วเอาน้ำใส่แก้วนะคะ แล้วท่านเอาแก้วน้ำเนี่ยไปตั้งอยู่กลางแจ้งเลย ขีดระดับของระดับน้ำไว้นะคะ ว่าตอนเติมตอนแรกระดับน้ำมันเท่าไหร่ แล้วผ่านไปประมาณสักสิบ สิบห้านาทีท่านลองกลับไปดู คิดว่าน้ำในแก้วมันจะลดลงไหมคะ อ่า ความร้อนก็สูญเสียน้ำได้เช่นกัน ก็คือรังสี ยู วี นะคะ สารชำระล้างที่รุนแรง มีท่านใดในห้องนี้ยังใช้สบู่ล้างหน้าอยู่ไหมคะ สบู่ ไม่มีใครเอาผงซักฟอกมาล้างเนาะ <laughs> มีไหมคะ ใช้สบู่ล้างหน้า เอาเป็นอดีตก็ได้ อดีตเคยไหมอ๋อ ยังมีปัจจุบันยังมียกมืออยู่ ทราบไหมคะว่าสบู่เนี่ยก็มีสารชะล้าง ซึ่งมันทำลายเรื่องของค่า พี เอช balance ในผิว ซึ่งผิวของคนเราจะมีค่าความเป็น กรดอ่อนๆนะคะ ไม่เชื่อลองชิมผิวเพื่อนดู ว่ารสชาติแบบปะแล่มปะแล่ม นะคะ ดังนั้นพวกสารชะล้างต่างๆ ก็ทำให้โอกาสที่ผิวจะสูญเสียความชุ่มชื้นได้ไหมคะ ได้เช่นเดียวกัน ดื่มน้ำน้อยเมื่อสักครู่เสียน้ำไปสองลิตร เติมเข้ามาไม่ถึงลิตรเลย อะไรเติมมากกว่าน้ำ คาเฟอีน ใช่ไหม กาแฟเนี่ยต้องให้ได้ระดับโดสแบบสามแก้วนะวันหนึ่ง ถูกป่ะนะคะ เราต้องกาแฟเย็นด้วยนะ ไปเพิ่มกิโลแคลอรี่ให้ร่างกายอีกนะคะ โอ้เยอะแยะมากมาย การขาดการบำรุง มอยเจอไรเซอร์ต่างๆนะคะ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้ปัจจัยเรื่องของผิวที่สูญเสียน้ำเนี่ยเกิดขึ้นได้ชัดเจนมากๆ ดังนั้นหลายๆท่านบอกว่า โอ้ ฉันดูแลผิวครบขั้นตอน ใช้มอยเจอไรเซอร์ดูแลผิว day cream night cream จริงหรือ จริงหรือเปล่าที่ครีมบำรุงกลางวันกลางคืน สามารถเนรมิตผิวสวยที่สุดในเวลาที่คุณต้องการได้ คุณคิดว่าคุณใช้บำรุงผิวทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนทุกวันไหมคะ ทุกวัน แต่ทำไมมีอยู่วันหนึ่งคุณรู้สึกผิวคุณเป็นไงคะ ร่วงโรย โรยรา เพราะปัจจัยที่ไว้พูดเมื่อสักครู่คุณหนีมันได้ไหม คุณหนีมันไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น มีละโปรแกรม ศุกร์เสาร์อาทิตย์ long weekend ไปไหนดี ทะเล ไปเกยตื้นอยู่แถวทะเลดีกว่า มีบางท่านเนี่ยไม่ตั้งใจไปเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่อยู่แถวทะเลทุกวันเพราะบ้านอยู่แถวนั้น คิดว่าปัจจัยในเรื่องของการทำให้ผิวสูญเสียความชุ่มชื้นเกิดขึ้นได้อีกไหมเกิดขึ้นได้อีก Day cream night cream ไม่เพียงพอแล้ว หรือแม้กระทั่งแค่นั่งอยู่เฉยๆตรงนี้แหละ น้ำในผิวมันระเหยออกตลอดเวลา ดึงน้ำไว้ได้ไหมคะ อู้ใจจะขาดอยากดึงเอาไว้จังเลย แต่ดึงมันไว้ไม่ได้ รู้สึกผิวร่วงโรยละ ผิวมีปัญหาแล้ว ดังนั้นวันนี้นะคะ เราจะมาจัดการดูแลผิวนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือ Bio Cellulose Mask